ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันหยุดนะคะ กลับมาพบกับแอนอีกแล้วนะคะ และคลิปนี้เป็นคลิปแอนนี่พาเข้าครัวนะคะ ทุกคน วันนี้แอนจะมาทำข้าวต้มกุ้ยนะ แอนชอบทานข้าวต้มกุ้ยมากๆนะคะ แล้วก็ตั้งแต่โควิดมาอะไรมาเนี่ยแอนก็ไม่ได้ไปนั่งทานที่ร้านอีกเลยนะคะ แล้วก็คิดถึงรสชาติข้าวต้มกุ้ยนะคะ ทุกคน วันนี้เนี่ยเมนูที่แอนจะทำอ่ะมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะคะ หนึ่งก็คือผัดผักบุ้งนะ เมนูที่สองก็คืออ่ายำผักกาดดองใส่กุ้งแห้งนะคะ ทุกคน แล้วก็กุนเชียงทอดนะคะก็ตามวันนี้จะ มาทำกับข้าวให้ทุกคนดูนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเบื้องต้นแอนก็ไปได้เตรียมเครื่องเพื่อที่จะทำข้าวต้มกุ้ย สิ่งที่แอนจะทำก็คือหนึ่งยำยำผักกาดดองนะคะ ก็คือแอนเลือกใช้เป็นผักกาดดองตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่วนเครื่องนั้นที่แอนเตรียมไว้ก็มีนี่ประมาณนี้นะคะ มีพริก มีผักกาดดองที่แอนหั่นไว้ แล้วก็มีผักชีนะ แล้วก็มี หอมนะ แล้วก็พริกด้านในนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็น น้ำตาลนะคะ เราจะใช้น้ำตาลแบบนี้นะ น้ำตาลอะไร น้ำตาลปี๊บปะ แล้วก็แอนจะใส่กุ้งนะคะ อันนี้เป็นกุ้ง กุ้งแห้ง อันนี้เป็นกุ้งแห้งนะ แล้วเดี๋ยวแอนจะเอากุ้งเนี่ยไปทอดก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่กับยำนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เป็นกุนเชียงนะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้เพื่อนซื้อมาฝากนะ ก็ทานคนเดียวนะ ทุกคนก็ได้ประมาณนี้แหละ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชิ้นหนึ่งอ่ะ ทอดหนึ่งอ่ะ เออ แล้วก็ผักบุ้งนะคะ นี่ ผักบุ้งที่เราได้เตรียมไว้ โอเคค่ะ ทุกคน ก่อนอื่นอะไรก็ตามนะ แอนจะทำอะไรก่อนดีอะ เออแอนว่าแอนทอดกุนเชียงก่อนไหม ทอดกุนเชียง แล้วก็อ่าทอดกุ้งนะ แล้วก็ทำยำ ผักกาดนะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือผัดผักบุ้ง โอเค ไปลุยกันเลย ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะมาทำยำผักกาดกันนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นเนี่ยแอนก็เอาน้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปละลายกับ น้ำผักกาดดองเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ต่อไป แอนก็จะเอา หอมกับ พริก ลงไปนะคะ นี่ ผักกาดของแอนอะเป็นสูตรเค็มนะคะ ทุกคน ฉะนั้นเนี่ย แอนจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่า เขาก็ อาจจะเค็มแล้วแหละ ต่อไปแอนก็จะมาใส่ ผักชี นี่ ใส่แค่นี้พอนะคะ พอได้กลิ่นนะคะ ทุกคน นี่ผักชีนะคะ ก็ ขั้นตอนการทำยำมันก็แล้วแต่นะว่าใครจะใส่อะไรก่อนอะไรหลังทุกคน ต่อไปก็เป็นมะนาวนะ บีบมะนาวลงไป หนึ่งชิ้นพอนะคะ ต่อไปก็จะมาใส่ ผักกาดนะคะ ผักกาดตัวนี้อร่อยมากทุกคนจะบอกเลย แอนชิมแล้ว แล้วก็ใส่กุ้ง ลงไปนะคะ นี่ ชืบ ว้าว น่ากินมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวจะมาลองชิม น้ำยำกันนะคะว่าเขาให้ความแบบ หวานเกินไปไหมนะคะ เราจะได้เติมน้ำปลานะคะ หรือว่าเราจะได้เติม มะนาวหรือเปล่านะคะ ทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ขอแอนชิมแป๊บหนึ่งนะคะ อืม ทุกคน อร่อย อืม ดาทุกคนกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือเมนูข้าวต้มกุ้ยของเราในวันนี้นะจ๊ะ ไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนหัวฟูมาเลย ทำกับข้าวหัวฟูกันเลยทีเดียวทุกคนเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เรามาทานข้าวหน้า หน้าเตียงอีกแล้วนะทุกคนน้องหมีน้องหมีน่ารักไหม เออทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมกุนเชียงนะ อืม ร้อน ข้าวต้มร้อนทุกคนกินข้าวต้มไม่ไหว ยังร้อนอยู่ อืมกุนเชียงอร่อย กุนเชียงเนี่ยเป็นกุนเชียงปลานะคะทุกคน เพื่อนแอนซื้อมาฝากนะ อร่อย กุนเชียงปลาอร่อยมากทุกคน ข้าวต้มกินได้แล้ว ต่อไปเราจะมาชิมยำนะคะหืม ยำผักกาดคิดถึงยำผักกาดดองมากอะทุกคนเมื่อก่อนที่ยังมันไม่มีโควิดใช่ไหมเอ็นมีร้านเด็ดอยู่ร้านหนึ่งอะอยู่เส้นแจ้งวัฒนะ เป็นร้านข้าวต้มกุ้ยนี่แหละ แล้วก็ แอนชอบไปกินยำผักกาดดองร้านเขาอะแล้วก็ใส่กุ้งอย่างเงี้ยแหละทุกคนอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้แอนลองทำกินเองมันก็อร่อยเหมือนกันนะทุกคน อืม อร่อยไม่แพ้ที่ร้านทำ บอกเลย ผัดผักบุ้งเบสิกมาก ผัดผักบุ้งเป็นอะไรที่เบสิกมากๆ ร้อนร้อนร้อน ข้าวต้มร้อนอ่ะทุกคน เป่าอ่ะนะ กุนเชียง อร่อย ยำผักกาดกระป๋อง อร่อยอ่ะ นี่ทำอะไรก็อร่อยใช่ไหม ใช่ จริงๆทุกคน อร่อย โอ้ยแต่ข้าวต้มมันร้อนอ่ะ อร่อยมากบอกเลย โอเคค่ะทุกคนใดๆก็ตามนะ แอนขอตัวไปทานข้าวก่อนดีกว่านะคะสำหรับคลิปแอนนี่พาเข้าครัววันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy eating แบบแอนนะคะสำหรับวันหยุดสุดชิลในวันนี้นะคะ ใครทำอะไรทานมาอวดเมนูแอนได้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วหวังว่าทุกคนจะ enjoy eating แอนนะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แอนด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย